วัสดีครับ ตกหลุมรักเธอเขาแล้วยอมพลีทั้งหมดหัวใจ ใจ ยังหวั่นไหว ทุกครั้งที่เธอมองมา หากบุญมี และวาสนา นำพา แม่เนื้อทองให้เธอจงหันมองมา โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน ผู้ชายนับร้อยนับพันทยาได้ แล ให้ฉันงามดังเทวดา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายยิ่งใดก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเข้าอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้เปลี่ยนใจ เออ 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 เอาเสียงดังๆหน่อยเลย น่ารักที่สุดเลย โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน ผู้ชายนับร้อยนับพันทยา ได้ แล เออ ให้ฉันงามดังเทวดา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายยิ่งใดก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเข้าอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้เปลี่ยนใจ ให้ฉันงามดังเทวดา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายยิ่ ใดก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันข้าวอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉันอย่าได้เปลี่ยนใจ โอมจงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้เปลี่ยนใจ เออ ขอบคุณครับ สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกๆคนด้วยนะครับผมสวัสดี ที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับผมก็ครับผมโตโต้ธนเดชนะครับศิลปินนักแสดงจากช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผม วันนี้ดีใจมากได้มาเจอน้องๆได้มาเจอทุกคนนะครับผมกับงานสงกรานต์นนท์สนุกที่ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงศ์วานนะครับผม ต้องบอกว่า เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงศ์วานแทบจะเป็นเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของโตแล้ว เพราะว่ามาทุกปีนะครับมาตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปีหกสามซึ่งตอนนี้ปีหกหกแล้วมาทุกปีจริงๆรู้สึกว่าดีใจที่ได้มาในทุกๆครั้งแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมสนุกๆที่ทาง เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงศ์วานได้จัดให้กับทุกๆคนมาโดยตลอดนะครับซึ่ง สงกรานต์ในปีนี้นะครับทาง เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงศ์วานจัดตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนถึงสิบเก้าเมษายนนะครับบอกเลยว่ามีกิจกรรมแน่นกันทุกๆวันอยากให้มาโดยเฉพาะวันนี้นะครับดีใจที่ได้มาเจอทุกคนนะครับผมงานสงกรานต์ในปีนี้ นอกจากจะชุ่มฉ่ำจากการเล่นน้ำแล้วเราต้องมาชุ่มฉ่ำหัวใจกันด้วยวันนี้ใช่ไหมฮะ เสียงเบาจังเลยไหนขอเสียงดังๆได้ไหมฮะ สุดยอด น่ารักทุกคนเลยวันนี้รู้สึกปลื้มใจเป็นพิเศษเพราะว่ามีแฟนคลับตั้งแต่รุ่นตัวน้อยๆไปจนถึงรุ่นแม่ๆพี่ๆทุกคนนะครับผมดีใจมาก ใช้คำว่ารุ่นแม่ๆพี่ๆ <laughs> เมื่อวานเมื่อวานไปตามพี่มาแล้ววันนี้มาตามน้องเนาะ ดีใจจังเลยที่ได้เจอทุกๆคนนะครับเพราะว่าช่วงอะไรนะโอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับดีใจจังเลยได้เจอทุกๆคนในวันนี้ถือว่า ปีนี้นะครับสงกรานต์ถือว่าทุกอย่างคือกลับมาปกติมากขึ้นแล้วนะครับดีใจที่ทุกคนได้ออกไปเที่ยวได้ไปผ่อนคลายได้กลับบ้านต่างจังหวัดแต่ว่าถ้าใครไม่อยากออกไปไหนร้อนๆเราก็ต้องมาเที่ยวงานสงกรานต์ในห้างแบบนี้ที่ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงศ์วานใช่ไหมครับได้มาเจอกันในวันนี้ เพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับเอามาฝากทุกคนนะครับกับเพลงแม่เนื้อทองนะครับเชื่อว่าน่าจะโดนใจใครหลายๆคนแต่ว่ามีอีกหนึ่งผลงานเพลงที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับเพราะว่าได้ฟังโต้ร้องในรายการนะครับกับเพลงเทพธิดาผ้าสิ้นครับ มามอบให้กับเทพธิดาทุกคนในวันนี้นะครับผม หนูน้อยมาประกวดกันใช่ไหมลูก น่ารักทุกคนเลย ดีใจได้เจอเป็นสาวแล้ว <laughs> วางจากงานวานไทยจะร้อยมาลัยใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้า เป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่ง นุ่งผ้าถุงไทย เดิม หน้า สวย ด้วยแดดแรงแก้ม แดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอ พอ ช่างขยันการเรือนมิแช่เชื่อหน้าที่สิ่งที่ดีที่ ควร เฝ้าถนอมอ้อมนวลหอมหวนทวนลมทุ่ง หนุ่มก็มุ่งหมายปอง คำลง ก็เข้าเรือนฟังแม่เตือนให้ไตรตรองหากมีชายไม้ปองระวังเจอของเหลือเด แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สา จะบานคอยพระหรือบานคอยเนน ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกวัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่ นั่นแหละแน่เข้าที บ้านเรือนสะอาดตา ผู้จา สนอดีตำน้ำพริกทุกที่เสียงตำที่ จนทุ่ง สะเทื อน เสียงเทพธิดาดังๆหน่อยเร็ว แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สา จะบานคอยพระหรือบานคอยเน ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพ คอยได้ไหมคนดี พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกวัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่เข้าที บ้านเรือนสะอาดตา พูดจาสนอดีตำน้ำพริกทุกที่เสียงตำที จนทุ่ง สะเทือน ขอบคุณมาก นกน่ารักจังเลย นอกจากจะมีแฟนคลับเป็นคนเรายังขอมีเป็นนกด้วย เมื่อกี้หันไปนกเอียงคอใหญ่เลย สนุกไหมครับ มีความสุขไหมครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับก็หลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับจากรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นสองนะครับขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณพี่แก้วนะครับพี่สาวครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย นี่จับมือจับมือ น่ารักจังเลย ในเมื่อวัยรุ่นเยอะเราก็อยากจะเอาเพลงที่มันแบบวัยรุ่นวัยรุ่นมาฝากบ้าง ไปฟังกันกับเพลง Stand by หล่อครับผม โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรจะมีใจ ไม่มีใครลองมามีเรามาเอามาสิมาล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 าไม่ชอบใครเรามาชอบเรามาเอามาสิมาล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 าไม่มีแฟนเราเป็นแฟนเรามาเอามาสิมาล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 าเฮ้ยเธอจ้าเธอ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม เฮ้ย เธอจ๋าเธอ ยิ่งรู้จักเธอ ยิ่ง love ยิ่ง like วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ จะรอ ฉันจะรอจนเธอ say yes ยอมให้ฉันเป็นคนพิเศษ ได้ออกเดทแบบว่าฐานะแฟน คนมากมายเป็นหมื่นเป็นแสน คนที่ฉันอยากเดินควงแขน คือเธอคือเธอ you know Hello หวังว่าเธอจะไม่ say no ถ้ามีใจก็ให้ไลน์หรือโทร ถ้าเบอร์โทรฉันก็พร้อมจะ go คนมากมายเป็นหมื่นเป็นโล หวังว่าฉันจะไม่หลุดโผล่ Let me know ถ้าเธอโอเค Hey เธอจ๋าเธอ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม Hey เธอจ๋าเธอ ยิ่งรู้จักเธอ ยิ่ง love ยิ่ง like วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ You who who number one. You who who คนมันรักหัวใจยังไงมันก็รอ มันเต็มใจจะรอเฝ้ารออย่างนั้นเหนียว Only one คนเดียวหนึ่งเดียวที่ฉันรอ จะรอจะรอจะรอแค่เธอกลัวคนดีจะคนไม่ดีหรือผิดคน คนดีๆต้องดูให้ดีอย่าสับสน คนดีๆใจดีตรงนี้มีหนึ่งคน คนนั้นคนนั้นคนนั้นมัน like you เฮ้ยโดนมันยิ่งไม่รู้ จะมีใจอ่ะไม่มีใครลองมีเรามาอ่ะเอามาสิมาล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 าไม่ชอบใครลองมาชอบเรามาเอามาสิมาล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 าไม่มีแฟนลองเป็นแฟนเรามาเอามาสิมาลาลาลาว่าเฮ้ยเธอจ้าเธอ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม เฮ้ยเธอจ้าเธอ ยิ่งรู้จักเธอ ยิ่ง love ยิ่ง like วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนจะยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนจะยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ You who who number one Hey hey You who who number one ขอบคุณมากครับ แฟนๆเราน่ารักทุกคนเลย อันนี้แสดงให้เห็นถึงความว่าเราเป็นวัยรุ่นอย่างแท้จริง ถูกไหม เออ เอ่ออยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า แม่ๆพี่ๆของเราเนี่ยคือมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ว่า ไม่ว่าโต้จะร้องเพลงอะไรก็ตามนะครับเป็นเพลง สมัยไหนก็ตามเดี๋ยวขอรับรางวัลสักครู่นะ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณป้าตุ้มนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มาให้นะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลย อันนี้นี่มาจากการซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมครับเนี่ย ขออนุญาตนะครับใช้เวลาตรงนี้นะครับเราจะรับกันถึง สามสี่ ทุ่มนะครับผม ขอบคุณนะครับ ตัวไปฟังได้ลูก <laughs> น้องอาจจะยังไม่ตื่นหรือเปล่าครับ ขอบคุณแม่แม่พี่ๆนะครับขอบคุณป้านูนมากๆ ขอย้อนกลับมาพูดนิดนึงนะฮะว่าเมื่อกี้ที่พูดค้างไว้ว่าแฟนคลับของโต้มีความสามารถอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนคอยสังเกตในแต่ละงานนะครับว่าไม่ว่าโต้จะร้องเพลงอะไรก็ตามนะครับจะเพลงวัยรุ่นแค่ไหนก็ตามแต่ว่าแม่ๆของเราก็จะเต้นเป็น เป็นจังหวะลีลาศอยู่ดีนะครับสังเกตได้จากประตุ้มเมื่อกี้ นะฮะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ สังเกตได้จากประตุ้มเมื่อกี้พอโดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรจะมีใจ เพลงอะไรก็ตามป้าตุ้มจะเต้นเป็นลีลาศได้หมด ไม่เชื่อหรอกโดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจเฮ้ไม่มีใครเรามีแล้วนะเอ้ยเอามาสิมาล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 าตบมือดังๆให้กับป้าตุ้มหน่อยครับ บอกแล้วว่าแฟนคลับเรามีความสามารถ เพลงจะยุคไหนใหม่แค่ไหนก็ตามป้าตุ้มลีลาศได้หมด เอางี้เพลงเมื่อกี้เนี่ยมันวัยรุ่นจัดไปเราอยากจะเอาให้มันวัยรุ่นเข้าไปอีก เป็น เป็นเพลงวัยรุ่นเลยเพลงแบบทันสมัยเลย ของแม่พึ่งพุ่มพวง รุ่นไหม รุ่นแม่แม่ไง เออ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรไม่ได้ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับแม่ขอบคุณแม่แอนนะครับ อ่ะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เป็นเพลงแม่พึ่งพุ่มพวงเพราะรู้สึกว่าตอนนี้เราอยู่ห่างอยู่ไกลกันไปนิดนึง ถ้างั้นก็ต้องกระแสะเข้ามาสิเออไปฟังกันครับผม เพลงนี้ขอเต้นแรงกว่าเมื่อกี้ได้ไหม เฮ้ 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 ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ เอาเสียงหน่อยเลย หากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติดใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะริกรักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระท้อนนาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยคุณรักทานวางขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ มาคนหน้าลุ่นหุ่นก็เจ๋งแจ๋วชื่นดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแปรขูดมะพร้าวนี่บีบกะทิเมื่อไรจะได้มันก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้าบ่อายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ เอาเสียงหน่อยเลย ข้างหลังโบกไม้โบกมือได้นะครับ มาก็น่าลุ้นนะหุ่นก็จริงแจ๋วชื่นดึงแมวน้องนอนในกุฏิให้คนมือแปรคู่มาพราวนี้บีบกะทิเมื่อไรจะได้มันก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นไม้ถ้าบ่อายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามา สิ ถูกใจไหมคุณแม่ สนุกไหมครับ ขอเสียงวัยรุ่นดังๆหน่อยเลย จริงๆในยุคเราเนี่ยมีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งก็คือพี่ฮายทรงอย่างแบดใช่ไหมครับ เวลาเขาไปขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหนก็ตามก็จะมีแต่เด็กๆเต็มห้างไปหมด มันเป็นเรื่องใหม่ แต่ไม่มีใครมาโฟกัสว่า นอกจากพี่ฮายขวัญใจเด็กๆเรายังมีพี่โต้ขวัญใจแม่ๆด้วยนะไปรวมตัวที่ไหนเนี่ยก็จะมีบรรดาผู้สูงอายุ แต่น่ารักทุกคน เดี๋ยวนี้แม่ๆพี่ๆเขาจะพยายาม create กันให้รางวัลกันขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะมีอยู่งานหนึ่งนี่เลยแม่แดงให้มาเป็นแผงลอตเตอรี่เลย ขอบขอบคุณแม่แดงนะครับ ขอบคุณแม่แดงนะ รักโต้น้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ ทีนี้จะมีเพลงที่ส่งท้ายถูกใจแล้วสิ <laughs> หม่อมน้อยถูกใจจะมีเพลงส่งท้ายแต่ว่าสำหรับเพลงนี้เนี่ยอยากให้ทุกคน อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมไปกับโต้ด้วย มันจะมีดนตรีและต้องมีคนรับ ดนตรีมันแต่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 เฮ้เฮ้เฮ้ทำแบบนี้เสียงด้วยและมือต้องมาด้วยเดี๋ยวทดลองก่อนแต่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  เบามากโอ้โห อย่าให้เขารู้ว่าเราแรงหมดสิแม่ เรายังวัยรุ่นแรงเรายังเหลือ แต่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  ขออีกที ขออีกทีแม่ แต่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  ต้องแบบนี้ไปฟังกันกับสามสิบยังแจ๋วครับ เอาสิ อย่าลืมที่นัดกันไว้ ขอดังๆเลยนะ แต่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 เอ้า แต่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 เอาดังๆอีกทีอีกที เฮ้เฮ้เฮ้ ดังๆเฮ้เฮ้เฮ้ เชื่อเฮ้ ดังๆเฮ้เฮ้เฮ้ สุดยอดเฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ ขอเสียงสาวสิบเจ็ดดังๆหน่อยเด้อ พอทราบอายุควันตาแล้วน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุยี่สิบ ยี่สิบทำไมยังสวย ยังตึงยังตึงตึงตังและน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยปางป่วยยังมองตาแต้ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบก็ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้า จีบโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน สี่สิบ โทแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิยังสวย เฮ้เฮ้เฮ้ ทางนี้ดังๆเฮ้เฮ้เฮ้ ทางนี้เตรียมตัวรอไว้เฮ้เฮ้ดังๆเฮ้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  ตรงกลางดังๆเฮ้เฮ้เฮ้ ขอทั้งหมดขอทั้งหมดดังๆเฮ้เฮ้เฮ้ สุดยอด เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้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  ด้านหลังบอกไม้บอกมือกันหน่อยแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วห้าสิบก็ยังแจ๋ว แจ๋วว่าจะจนนะจีบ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 โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอามาตอนสามสิบ โทแม่แก้มสอ องหยิบสี่สิบดูสิยังสวย ห้าสิบดูสิยังสวย หกสิบดูสิยังสวย เจ็ดสิบดูสิยังสวย สามสิบแม่แม่ ยังสวยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ